สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมฟาสคุงนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map มัน map ไม่ใช่อะไรวะ
ไม่รู้
เอาเป็นว่าอยู่ใน map ผีครับต้อนรับฮาโลวีนนะครับไปเราไปเล่นกันเลย อันนี้คือมันมืดจังวะ อ๋อ cutscene cutscene ไม่กี่ชั่วโมงก่อนการสอบสวน
มีลุงเอคานซีเคตบุกไปที่บุกไปที่
อุ้ย อันนี้คือมันบอกอะไรวะกูฟังไม่ออก
มันบอกว่าวิลเลียมอัปตันคือพระเจ้า
ภาษาเหี้ยเนี่ย
ว่าภาษาภาษาอังกฤษเว้ย
ถามเซอร์จอร์ดดิ
ถึงรู้ไม่บอกหรอกเพราะกูอ่านไม่ออก
แต่กูก็เรียกมันจอชอะ
โนนัทโนเวมเบอร์
นี่ไม่เป็น
มาเราอยู่นั่นโอ้โหภาพโคตรดี
คุ้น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 นะ
ไม่คุ้นไม่คุ้น
Resident Massacre
เฮ้ยเฮ้ยแมปดีเว้ยไฟฉายไม่มีทาน
ไอ้เหี้ยเกะกะเลย
เฮ้ย
อ๋อกูต้องไปไหนเนี่ยเดินเข้าป่ามึงเดินเข้าป่าทำไมวะ
เป็นมาอย่างนั้นมัน
มุดป่าไปล่อเธอ
มา
เดินเข้าป่า
ตอนรับฮาโลวีนเว้ย
ตอนรับฮาโลวีนวิ่งเข้าป่าเป็นเหี้ยเลย
แต่พวกกูก็เล่นแมปผีกันเกิดทุกคลิปเลยเลย
มันสไลด์ไม่ได้กินกาก
ผีไฟเหร
เอ
อย่อย่อย่อโอเค
อย่อย่อย่อแล้ววิ่งได้เลย
อะไรวะ
แกอยู่เฮียมี
อ่าฟังเออฟังอยู่ฟังอยู่
ยอด
พวกกูเป็นผู้เชี่ยวชาญเหรอเนี่ยเฮ้ยแม่งบ้านแม่งบ้านไม่ใช่เลยวะแม่งทรงไม่ใช่เลยอะ
ไอเล่น
แล้วทำไมมันมีมือตรงนี้ด้วยวะมันมาทำอะไรมือ
เด แฮนนะเดแฮน
สันโด
อันนี้คืออะไรวะกูจะเจอผีไหมเนี่ย
สันโด
ไม่มีเราผีอะ
เฮ้ยกูเจออันเนี้ยของกงยูอะสีแดงอะ
ใช่เหรอวะ ผีเผื่ออะไรไม่มีจริงหรอก
ผีน่ะมีอยู่จริงอ๋อมันให้รวบรวมแผ่นดิส
มี
จะหน้าไหนก็เข้ามาเดี๋ยวกู
กูขอ
แผ่นดินอะไรไม่รู้กูเจอเงินสิบดอลลาร์
เดี๋ยวกูจะลงไปให้หมดเลย
กูขอเรียกว่าแผ่นดิสเขาให้รวบรวมไอ้แผ่นเนี้ยไอ้หลากสีเนี่ยเอาไปประกอบให้ครบมั้งที่กูจำไม่ผิดนะเอาไปประกอบให้ครบเลย
กูได้สีเขียว
อืม
เอาไปประกอบนี่ไงเนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย บ้านเนี้ยเพื่อนบ้านนี้
ไหนอ่ะ
เนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
มาไหน
เนี่ยบ้านเนี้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 ย
วางไงอ่ะเล่นไม่เป็น
บ้านเนี้ยเพื่อนเนี่ยมึงเอาแผ่นดิสมาประกอบไป
ควงได้แล้วสิกู
มามิสเตอร์อีมาแล้ว
ฮะมึงควงได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูลองดิ
ไม่ควงได้
โอเคช่างมันควงแล้ว เอาอันเนี้ยเอามาเอามาแปะตรงเนี้ยเอามาแปะอย่างเงี้ยแผ่นดิสอะ
เออเออเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้
หรือหาสีอื่น
นี่วาง
แล้วก็หาอีกสีหนึ่ง
วางไม่ได้ได้ไงอ่ะ
มามามา ได้แล้วได้แล้วเพื่อนครบแล้วครบแล้วอันนี้ห้องอะไรวะ
เออ
มามามาบ้านไอ้ที่มันใส่แผ่นดิสอะ
ดิดแหละดิด
เฮ้ยเช็ค
เฮ้ยเชี่ยยัด
เฮ้ย
พ่อมึงอะ
เออเอ๊ะแล้ว
เฮ้ยสตาร์บอท
เพื่อนเพื่อนกูได้แฉลง
ไม่
ไหนอ่ะขอขอแล้วกัน
เอาไปงัดบ้าน แฉลงไปงัดบ้าน
เอา
หยิบได้สามอันเลยมันหยิบได้สามอันเลย
ไม่ใช่มันต้องเป็นขวานมันต้องขวานดับเพลิงดิ
งัดได้เหมือนกัน
กูโรจะสแกจากไอ้ผีนั่น
โอ้ ช่างไปเจ๊งมาเจ๊งมาเออไอ้ไอ้ปิงแม่งไม่อยู่อ่ะแม่งไม่โดนจับสแก
ไม่โดนไม่กลัวเลย ไม่โดนกลัวเลยวะ
แน่ใจว่าไม่กลัว
เฮ้ย
อันนี้มันเอามางัดตรงนี้หรือเปล่า
มึงไม่กลัวหรือว่ามึงกลัวจนหัวขาดแล้ว
เพื่อนเพื่อนมันมันเอามางัดตรงนี้มันเอามางัดตรงนี้
มึงทำเหมือนว่ากูเป็นไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาเร็วน้องวีฟ
ไอ้ตัวลายไอ้ตัวลายในไอ้เหี้ยนั่นเหรอ
ไอ้เหี้ยกดได้ทันไอ้เหี้ย
ฉันเป็นแค่ตัวร้าย อยู่ไหนวะ มึงเดินออกมาไอ้ตรงนั้นน่ะมันกูงัดไปแล้ว
โชคร้ายก็เดินทะลุกำแพงได้วะ
ฮะ
ใช่เดินทะลุกำแพงได้
โจโจพาวเวอร์เรนเจอร์
โป โป
โปละเอ้ยร้อยปีก่อนมันยังไม่มาเลย
ไม่สนเดินวาร์ปเองเดินไปเถอะ
ไม้ไม้ปิดอยู่อะกูจะไปหาอะไรใช้
เอ้าแฉลงกูแม่งงัดทีเดียวพังเลยวะ
แฮกระบบเจาะระบบ
มึงใช้ทีของกูงอตามไปเลยพังไปแล้ว
อืมเต้นเลย
อ๋
อืมหมุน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 เนี่ย
อ
มาเพื่อนเราไปช่วยหาของกันดีกว่ามันจะเป็นเกมแนวในเรื่องเนาะ
อ๋อ
น่าเบื่อ
กูเปิดเสียงเกมสุดก่อน
จอมปลวกเลี่ยมทองมาเฮีย
นี่ทำไมวะให้เกมในเรื่องขี้เกียจเลย
เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงได้ยินมันนะมันร้องไอ้เหี้ย
มันร้องว่าตาละเลี้ยวตาละล่า
โอ้มึงได้ยินไหมไอ้เหี้ยกูกลัวเนี่ยมันอยู่หลังเปล่ามันจะมา stealth หลังตอนตอนไหนก็ได้
อุ้ย ไอ้เหี้ยก๊อปจีมอดนี่มันนี่มันไอ้วิทยุจีมอดดีว่า
พ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยกูว่าแม่ง
ไอ้กาก
กูว่า
เปิดอะไรสเตลหลังเฮีย
ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย
อืม
กูไม่ตกใจกูรู้อยู่แล้ว
กูไม่รู้กูไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ
ไอ้เหี้ยก๊อปจีมอดกูกูไม่ทน
เจ้าของช่องมันกระโปง กูโดนแบคเข้าแบ็คทู
Backroom
จบแล้ว
Backroom
มาได้ไงเนี่ยเออ Run for your life นี่หว่าวิ่งแม่งเลย
คนแปลกหน้าคุณจะเปลี่ยนไปอะไรคือคุณ ต้องทำอะไร
Run for your life วิ่งเลย
วิ่งตุยอะไรอ่ะ
วิ่ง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 
วิ่งไปไหน ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ชี้มันชี้ไปทางนี้
มึงอย่าเป็นหนังผีวิ่งไปด้วยกัน
มันชี้ไปทางนี้
อย่ามาไปกูมาทางนี้
ไอ้ควาย
ไอ้
Run for your life วิ่งแล้วบ่าย
ถ้าอยู่
เฮ้ยรอกูด้วย
ถ้าอยู่มึงถ้าอยู่อยู่มึงมาแล้วมึงมึงติดท่า
เฮ้ยไอ้เจ๊กเป็นไอ้เจ๊กเป็นมันเป็น impostor
เต้นเต้นท่าสเปเปอร์แดนนี่
อะไรอ่ะหารหัส
อะไร แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้าใช่ป่าวะ
เป็นหนึ่งเก้าแล้วอีกฝั่งคืออะไร
ค้นหารหัสอ่ะมันบอกค้นหารหัสที่ถูก
แปดหนึ่งเก้าสี่แปดสี่สี่แปดเก้า
แปด หนึ่ง
แปดหนึ่งเก้า
ไอ้นั่นอะไร
สี่
หนึ่งเก้าสาม โยโกพาวเวอร์เรนเจอร์
ไม่ถูกอ่ะเพื่อนแปดหนึ่งเก้ามึงอ่ะ
ก็อีกตัวดิ
หนึ่งเก้าสามใช่ปะ
หนึ่งเก้าสาม
เก้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง เก้า สาม
พยายามนะเฮีย นี่
คลิก
หืม
หนึ่งเก้า
มึงเอาไงกูวะ
อ่ารหัสรหัสอันเดิมไปดิ
มันก็แปดหนึ่งเก้าบอกวะ
ไม่ใช่แปดหนึ่งเก้าอีกเกมเอง
สี่แปดเลยนะ
สี่แปดสี่แปดเก้า
สี่แปดเก้ากดดิ
แล้วก็แล้วก็ลงท้ายด้วย six seven นะ กดสิวะ
โอเค
เห็นไหมกูฉลาด
เกมมันน่าเบื่อ
มึงก็แค่เดาไว้ให้
เออ
มึงต้องไปไหนเนี่ยเอ้ยมึงวิ่งไปก่อนนะเว้ยถือไฟฉายไว้เผื่อแม่งมีผีมาจะได้เอาเอาไฟฉายทุบหน้าแม่ง
six seven เนี่ย
โอ้เกมเกมแม่งปืนแม่งเป็นไฟฉายไม่ใช่ท้อเกมกาก
ไฟฉายเขย่าเว้ย เฮ้ยน้ำมัน
โอ้ย
ถ้าเล่นเกมกดง่ายๆเมื่อฉันบอกว่าหยุดคุณควรอ๋อ
กูก็ว่า
<laughs> กูก็ว่า เรดไฟ
มาแล้วลูกจ้า
อ่ามา
อะไรอะถ้าไม่ขึ้นไปถ้าบอกให้หยุดกูควรหยุดใช่ไหม
เอาไม่ได้
ไม่หยุด
ผมเล่นไว
เด้อ
ตัวเหี้ยซีกเหรอ
เฮ้ยสีแน่นอนเชื่อกูสีแน่นอน
Crazy Diamond
ปัญญาอ่อน
ไม่ใช่หรอกสีแน่นอน
มันบอก red wine อ่ะต่อไปก็ green wine เนาะเอ้ยอย่าเพิ่งขยับเลยมีใคร โอเค ระวังไม่ red wine อีกรอบนะเว้ย
คน คนตายมันคือเจ้าของช่องเยอะจังวะ
กูแฮกระบบเกมเนี่ย
กูไม่เชื่อ
เกมนี้กูโดนโดนกูเจาะเลย
กูไม่ตายหรอกไอ้เกมเนี้ยเกมแบบเฮ้ย red wine เอาขำเฮียอะไรล่ะ
ว้าว
มันจะถามตัวเวลาอยู่ใกล้อยู่ใกล้ความตัวอยู่ตัวหน้าความตาย
อะไรอะ
แน่จริงแดกกูดิกูเดือดแฮลบแม่งเลย
ตลก
น่ากลัวเลย
ว้าวน่ากลัว
กอฟซีอ่ะไม่ไม่พอใจไม่พอใจ
มันใช่เหรอวะ
กอฟว่าโอ้มันกอฟว่าซีก็เหมือนแล้ว
ว่าไม่ใช่ละ
มีมือก็ใช่ละ
ระวังเรดไวน์นะเว้ยเพื่อนไอ้จิกมึงผมมึงไงที่ขนมปังฝรั่งเศสมึงเอาไปไกลกู
ไม่
เฮ้ยเรดไวน์ เจ๊กเหรอเจ๊กมึงโดนแดกเลยลองขยับดิกูอยากรู้
อย่างผมขยับเด้
เดี๋ยวก็ตายดิ
เฮ้ยแขนมันสั้นแค่นั้นนะมันเอื้อมมาไม่ถึงมึงหรอกโอเคถึง
ไม่ไม่ใช่มันมุดน้ำมาหามึงเหรอ
แกสรุปสรุปแม่งโยนเมดัลให้กูสามมันแปลงร่างเป็นโอ๊ต
นิ่งโว้ย
นึกถึงไอ้โปรสิตไอ้ที่มันเป็นเนเมะ
ได้แล้วเพื่อน
อ่ะเฮ้ยจะตก
กูรอดไอ้ควายกา
นิ่งโว้ย แบ็กรูมว้าวน้ำท่วมจบเลยนะเว้ย
ก็ตายดีแล้วแล้ว
ดูเหมือนคุณโอ้สี
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ใช่แล้ว
ซีซี เฮ้ยมันซีแน่นอนเฮ้ย้ซี
เฮ ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เฮ้ย
สีพ่อมีสีแขนนะไม่ใช่แล้ว
มึงจะเป็นซีมึง
เฮ้ยซีมันที่สองแขนไอ้ควาย
เฮ้ยมึงตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย
มึงจะเป็น
เฮ้ยซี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 
สีพ่อมึงไงเฮีย
ไหน
อันนี้กูต้องทำอะไร
หลักวิ่งดิรอยเฮียอะไร
วิ่งดิวิ่ง
ไหนหุ่นกินเด็กเหรอ
อ๋อ เออวิ่งรออะไร
ช่วยกู กูอยู่คนละที่เหรอ
ไปละวิ่งละรันฟอย
อยู่ที่เดียวกันนี่แหละแต่มันไม่เห็นกันเฉยๆ
ซี ตืด
มาตามกูมาอย่าหันหลังกูไม่หันหลังกูไม่หันหลัง
เดี๋ยวจะพักแม่งเพลง
กูไม่หันหลัง
เพลงเพลงเพลงตีไม่ขึ้นอะอาบ้าโนดิสไอ้โนริไอ้เหี้ย
เออ อัมบราวะ
กูไม่หันหลัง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 
กูจบ
แล้วมันหันตูดให้มันทำไม
กูไม่หันหลังหลังกูไม่หันหลัง
กูไม่
กูไม่หันกูไม่หันหลัง
เดี๋ยวรู้ไหม
กูเห็นกูเห็นกูเห็นหน้าใครไม่รู้อยู่ข้างหลังกูหน้าไอ้ปิ๊กแน่เลย
เอาดิ เอาดิอ้าว
เคกูถึงแล้ว
อะไรวะ
ทำไมโทรศัพท์กูสั่นแม่งสั่นในความกลัว
มันบีบแต่
แม่งก็กลัวเป็นเนี่ย อุ้ยเฮีย มึงใครเนี่ยบิ๊กมัมเหรอเนี่ย บิ๊กมัมเหรอเนี่ย
บิ๊กมัมแน่นอน
ดิกดิก
คุณดูกลัวคุณจะฝันนะ
เชื่อกูดูสนุกสนุกเรื่องไงไอ้เหี้ย
สนุกนะ
อืมเอ้ไอ้ฟ้ามึงเอา Element Destroyer มาจากการมาดิไอ้ขวานดับเพลิงอ่ะ
แล้วมึงยังไม่จบวิแกนนี่
เฮ้ย
แกนนี่
ชัดเจนแน่นอนแกนยี่แน่นอน
แกนนี่ไอ้เหี้ย
ต่อไปคิดว่าอะไรเบนดี้หรืออิงแมชชีนอะ
เออ
ทำไมเกมนี้
ทำไมแขนกูเทาวะ
เอ้แต่เมื่อกี้นี่เหมือนนะเว้ยแค่มันเป็นไอ้ผู้หญิงผมยาว
เกม
อุ้ยอุ้ย
ผมดำไม่ใช่
โชคดีก็ก็คงจะ
โอเคอันนี้คืออะไรกูต้องกูต้องกูต้องเตะแกกูต้องเตะใจกันไหมเนี่ย เฮ้ยท่อ
มึงมึงต้องไปกระทืบลุงที่ใช้ช็อตกันด้วย
โอ้ยมองไม่เห็นไอ้เวเดอร์เบิร์นยืนบังหาคอ
อันนี้กูเล่นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งป่ะ
เออ
เฮ้ยมึงก็ให้ตังค์ฮิตเลอร์มันระเบิดแค่นั้นเอง
เฮ้ยเจ๊กระวังหลังมันน้ำอยู่ท้ายสุดอะ
เฮ้ยไม่เอาอย่าพูดคำนั้น
ระวังมีคนไม่มันก็มาจากข้างหน้าเชื่อกูป่ะ
ไอ้พูด
อย่าหันหลังนะโว้ย
ไอ้พูดฮิตเลอร์นะไม่ได้เว้ยต้องตัดออกเว้ย
เฮ้ยที่กูควรเลี้ยวป่ะเผื่อไม่มีโอเค กูให้มึงหัน
มึงควรรอกูไอ้เหี้ย
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
ไอ้เจ๊กมีหลังสุดนะเพื่อนโชคดี
ไอ้ฟ้ามึงมึงเอาเสียงไอ้เจ็กออกเลยไอ้มันพูดคำนั้นอ่ะ
พูดอะไรวะ
ไอ้ฮิตเลอร์มึงอ่ะอันนั้นโดนแบนโดนยูทูบแบน
เฮ้ยพ่อมึงอะพูดหาพ่อเองเหรอ กูไอ้เหี้ยล่ะ
กลัวไอ้อะไรกูพูดจริงมันไฟกระพริบ
เย้ แย่
โอ้มันคงไม่มีอะไรวะ
เย่
ไอตัวไฟกระพริบตัวอะไรวะ
ลัส
เออมันคงไม่มีรัดมาแดกหัวมึงหรอกมั้ง
เย่บูดิส
รู้สึกไอ้เกมไอ้เกมไอ้ที่มันตัวผีวันตรงนั้นอะ
ปัญญาอ่อน
เอ้ยกูหลบได้
หาอะไรบันดาลโต๊ะดิเพื่อนอ๋อมันไม่ต้องดันนี้มันต้องอันนี้
มึงโง่เหี้ยมันย่อ
ชีชีชีกากากาชีชีชีกากา
อยู่ดีมีเสียงแบบที่มึงพูดนะไม่เอานะเว้ย
ชอบมากเสียงเนี่ย
สรุปเป็นปลาปลามีทะลุอกไอ้ปิ๊กไปแล้ว
โอเคเฮ้ยสิบห้าปุ่มเลยเหรอ
เออ ไม่สนุกเลยอ่ะเสียเวลาด้วย
ไม่ใช่ละ
กู เอ เอฟ เค รอแล้วกันนะ
เพื่อนเพื่อนกูเจอโน้ตกูเอ้ยกูเจอเงินไม่เอาเงินไปทำอะไรวะ
มันเขียนว่ามันเขียนว่ากูสามารถเดินทะลุกำแพง
เฮ้ยเชียเชีย เฮ้ย
วิ่งเหี้ย
ย่อม
สัส
ตอนแรกกูซ้อมตกใจได้เหี้ยมึงตกใจจริงเออ
แอนเบลตาย
ตอนแรกเออกูเดาไว้แล้วมันกูเดาไว้ก่อนมันต้องมีคนมันต้องมีตัวอะไรมากูก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นคนเหมือนกัน
ห้องนี้ห้องอะไร ก็คนมีเวน
แม่งโผล่มาหัวฟ้าใส่มาเชีย
ก็กูนี่แหละ
ไม่เท่เลยอ่ะ
ไอ้สัส เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงเสียงเสียงผู้นำเสียงผู้นำโลกคนต่อไป
ปัญญาอ่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงอะ
คิลเลอร์
ไม่ได้
เฮ้ยทำไมโทรศัพท์กูสั่นเฮ้ยเกี่ยวอะไรอะเฮ้ยทำไมโทรศัพท์กูสั่นอะ
เกมนี้ เกมนี้โคตรกากเลย
หลังหลังหลัง
มันไม่ได้อะไรอะไรหลังที่อะไร
เชื่อกูเลยเหรอ
เชื่อ เสียงอะไรเหมือนเหมือนเหมือนเสียงครูอะเสียงครู เอ ไอ อะ
อะไร
<laughs> นักเรียนลืมกระเป๋าไว้
มิดดินไลท์จากไอ้อะไรวะปั๊มพี่เพทาม เฮ้ย
อยู่ดีมีมัมมี่ลองเล็กมากูไม่เอานะเว้ย
นักเรียน ลืมติดตามไว้
เฮ้ยมันก็ไปดิวะ
ไปด้วยกัน
กูไม่อยากทำหน้าเหี้ยสยอง ไอ้เจ้าของช่องมันกลัวกว่าชาวบ้าน
ไปด้วยกัน
Over here
เฮียแม่มึงเด้อ
Over here เว้ย
นี่
เฮ้ยกูปุ่มสไลด์ไม่มีประเด็นว่ะ
เฮ้ยเพื่อน
ฮะ
มันมีตัวเหี้ยมาไม่รู้
เฮ้ยไม่มาตุ้ยเลย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เอเลี่ยน
ในบอกกูไอ้ชิบหาย
กูเว้ยกูกูย่อเข้ามากูจะมาดู
กูไม่ตายกูไม่ตาย
หยอกหยอกหยอก
มึงกดแม่งมันได้เลย
ทางออกทางออก
ไหนอ่ะ
ทำไมกูต้องให้กูเดินไปเองนี่เกม
เอ้าเกมแล้วเกมผีเนี่ยมันวาร์ปมึงไปไอ้เหี้ย
เกมไม่ดี ก็ตอนแรกไงเฮีย
ตัวเหี้ยอะไรอะตัวตัวเหี้ยอะไร
เฮ้ยมันคือเอเลี่ยนเอเอเลี่ยนจากดาวอังคาร
เอเลียนเอ็ก
ไอ้เหี้ยปลาหมอคางดำ
ใช่เหรอวะ
alien species อะ
แล้วมึงว่าบอก
ไอ้เหี้ยปิ๊กไอ้สัส
มึงจะมาบอกทางดำเฮียเลย
แกรู้นะกลัวผี บาย
เฮ้ยลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์จิ๊ก
กดลิฟต์แล้วบาย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปแล้ว
จด
เดี๋ยวเดี๋ยว
บาย ถ้าไม่ดึงมา
ดอย
กูใจหายเลย
เอ้ย
มีแอนิเมชันที่ใช่เลยเฮ้ยเอาวะ
เฮีย แม่งกูโดนกูโดนน้ำผีเวอร์ชั่นเส้นเฮีย
แล้วทำไมมันปุ่มเอส ซี พี อ่ะอะไรมึงเนี่ยเกมกระจอก
อืม
เกมไม่ดัง
เกมไม่เกมไม่สนุกเลย
อันนี้คืออะไรกูอยู่โรงพยาบาลล้างเหรอ
มึงบอกไปเกมไม่ดังเดี๋ยวก็ผีก็โผล่มาเฮีย
เกมไม่เกมกระจอก
แบบเมื่อกี้เนี่ยเฮียไม่มีที่แทบไม่มีที่หลบเลย
อันนี้คือวะ crucifix เหรอ
นี่อะไรอะสารเคมีเอ็กไอ้เหี้ย
คือเหรอเฮ้ยกูได้สารเคมีเอ็กอุ้ยมืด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 
กินได้นะกินได้กินได้
มืดเว้ยมันคือ energy หรือเปล่าในฟอนต์อะไรเนี่ย
นี่ไม่ใช่ เอ ดี จี นี่มัน เอ ดี เอ ดีดี
Turn the power
ต่างหากนะ
อ๋อนี่ไง ใช่ปะ
ฮะ
เสียงอะไรเหมือน
Turn the power
เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงเฟดดี้ไง
กูหลบก่อนแล้ว
เสียงอะไรเหมือนเหมือนเหมือนพลังงานหมดน่ะ <laughs> เนี่ย
ไม่ได้เสียงเฟดดี้นะฮะวะ
มามันให้มาให้ไปเหมือนมันจะให้ไปดึงคันโยกสวิตไอ้พลังงาน
มึงแน่ใจ
ขี้โม
มันก็บอกบัน turn the power อะ
ใครหาสีเหลืองให้กูหน่อยดิกูได้สองสี
กูได้สีฟ้าเพื่อน
ได้หมดแล้วไอ้งู
เหลืออะไรไปอีก
สีเหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองเจ๊กตามมาดิ
ช่องช่องนางงูเอ้ย
เจ๊กตามมาคันเอ้ยกูจะสีเหลืองแล้วกูจะสีเหลืองแล้ว
อ๋อ
เจอสีเหลือง
ไหนอ่ะ
แล้วแล้วไม่กูจะสีเหลืองเนี่ยนี่ เฮ้ยตัวอะไรหลังอ่ะ
ท่านโอเซียบอกว่าท่านโอเซียบอกไว้
ใช่ปะใช่ปะ ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
เซอร์จอห์นมั้งไอ้เหี้ย
เจอจอยไง
ตัวอะไรตัวอะไรไอ้เจ๊กเหรอเจ๊กมึงอย่าเล่นนะเฮียกูไม่เล่น
ท่านโอเซียได้กล่าวไว้
ไม่กูกูรอไอ้ตรงกูรออยู่ตรงใต้นี่นี่ไอ้ไอ้
ไอ้เจ๊กกูไม่เล่น
แล้วมึงจะรอทำไมวะ
ไอ้ใต้โต๊ะ
ไอ้เจ๊กกูไม่เล่น
กูรออยู่นี่นี่ตรงเคาน์เตอร์น่ะ
กูไม่เล่น
กูเดินดูเพลงได้เหรอ
ไม่ได้แล้วอันนั้นอันนั้นโปรอะ
ไม่ได้โป๊
เฮ้ยเงินสิบดอลลาร์
ไม่ได้มึง
เฮ้ยรอกูด้วย
เฮียบอกนะ
ให้รออะไรเฮียวิ่งรออะไรวะ
ถึงมันจะไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่ากูว่ากลัวไม่ไม่กูไม่ได้กลัวเว้ย
กลัว กลัวทำไม
มันกลัวกูมีคนมา
ไม่ได้กลัวแต่
stealth หลังอะ
Stupid
ไม่ได้กลัวแต่แม่งระแวงไม่ใช่อะไร
เราแวงคนมา stealth หลังมึงเข้าใจปะ
ใช่ไฟจะเปิด
ใส่เสร็จไม่มีซีกมาวิ่งไล่แมวนะ
อืม
อะไรวะคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
อ๋อไอ้นี่ไงที่มันตั้งอยู่กันหมดอะ
คอมพิวเตอร์แมน
กลัวตอนนี้แหละแม่งเปิดผีมาด้วย
ปัญญาอ่อนไม่มีหรอก
คอมพิวเตอร์
คอมพาร์ต
ต้องไปซ่อมใช่ไหม
เฮ้ย กดนะเว้ยระวังเบิร์นแท็บมา
คอมพาร์ต บืนแท็บเหรอ
เออเบิร์นแท็บ
เอา
ไม่ใช่แล้ว โอเค
มันมาแล้วโว้
อะไรมา
อาหาร
อร่อยอ่า
เอาแกฟูดมาไง
ไอ้กระพูด
ยัวมัม
มัมไม่ มัมมี่เดท
เฮ้ยกูกลัวจริงนะเนี่ย
กูก็กลัวไอ้เหี้ย เวลาเวลากูแล้ว
อยู่นั่งมันน่าเบื่อยังวะให้กูไปนั่งกดปุ่มน่าเบื่อน่าเบื่อ
เฮ้ยฟอร์ฮิตเลอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่มสิ
เฮ้ยอย่าพูดนะ ของไม่ฮิตเลยอ่ะเกมเนี้ย
<laughs> อย่า อย่า
เฮ้ยมึงหยุดเล่นมุกกันดิเหี้ยไม่ชอบ
มุกอันตราย
เอ้
แล้ว
ไอ้ฟ้าหลัง
หลังเฮียเลยสัตว์ไม่มีโคยเลย มึงก็กลัวแล้วเฮียเฮ้ยมึงก็โตแล้วมึงมากลัวเฮียผีในเกมเนี่ย
Make to in heaven ทำไมเกมเป็นน่าเบื่อวะให้กูวิ่งเลย
เฮ้ยเฮียไอ้สัส
เฮ้ย
กูเจอแล้วเพื่อนอีกอันหนึ่งเอ้ยเงาอะไรวะน่ะ เฮียไดโนเสาร์คอยาว
เดี๋ยวมันก็เหมือนไอ้ไอ้ไอ้เกมผีไอ้ไดโนเสาร์นั่นไอ้ตัวใหญ่ๆมีเล็บยาว
ฮะแรปเตอร์เหรอ
ๆแล้วจะมันอ้ออ้ออ้อ
เตลิซิโนไอ้ขวาย
กูนึกกูนึกถึงไอ้เสียงน้ำเจ้าพี่บูว่าอ้ออ้ออ้อ อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไว้ที่ไหน
เทคนิครับเดิน
ไปตามความฝันเนี่ย
เทคนิครับเดินทะลุกำแพง
เออ
เฮ้ยเหลืออีกกี่อันวะเพื่อน
เหลืออีกสามวัน
แล้วทำไมไม่อ่าน ข้างข้างขวาวะ
โอเคเหลือสองอัน
อืออืออือ
อ้อพ่อมึงอะ
อืออือ
เงียบไปเฮีย
อืออืออือ เจอเงินมาเพื่อน
เขียนไปเฮ้ยกูไม่ต้องการ
สิบบาท
ไม่คุ้มเลยอ่ะ เออกูไปเสี่ยงตายได้ได้สิบบาทนะ
เฮ้ย สัตว์
เอ๊ะมันอาจจะน้อย
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนอะ
หายากจะน้อยแย่
เดี๋ยวดิ
ไอคอมพิวเตอร์คิวดอยเนี่ย
ไอคอมพิวเตอร์เคอร์เด็ดเนี่ยฮะ หายอาชีพหายเลย
แม่งไปสิงร่างมึงแล้วเหี้ยเหี้ย
โอเค อันสุดท้ายแล้วต้องทำไปต่อไปประตูทางออก
อ้าวอ้าวอ้าว
กูว่าจะมีตัวอะไรมาให้เลยวะเพื่อน เราติด speed วิ่งหนีกันดีกว่า
อ้าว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 
Say goodbye
เงียบดีอ่ะ
ทำไมวะ
ไปละ
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยเฮีย สัตว์
ทำไมพูดไม่ได้หรอวะ เฮียอ้าวอ้าว
มาอ่ะ
เฮ้ยกูดูหนังบ่อย
สี
เฮ้ยกลัวไหม เพนนี่ไว้ว่ะเฮียด่านเนี้ย
นั่นมันหยีตั้งหากไม่ใช่อิดเลย
อีกับเพนนี่ไว้ไม่งานเดี๋ยวเงียบดีเฮีย
เฮ้ยไม่ได้บูลลี่กูทำไมวะ กูดูคลิปมาเออกูรู้
คลิปเฮียสัตว์
แรปเตอร์มันร้องยังไงกูรู้มันร้องอ้าว
ปัญญาอ่อน
ได้
มาแม่ง
อ้าว
เฮ้ยไม่กูให้มึงนำหน้าเลยกูว่ามีเพนนี่ไว้
ไหนอะกูอยากเห็นอิดมานานแล้วอิดบล็อกไอ้
อีกก่อสร้างไงเฮีย
อืม
เฮียเนี่ยมุดไปปะ
เป็นไงวะ
มุดมันให้มุดไปมันมุดไป
มุดท่อไปรอดเออ
แล้วแล้วก็แล้วก็จะมีแล้วก็จะแล้วก็จะแล้วก็เบิร์นแท็บก็จะมากดปุ่มเผาพวกมึงเว้ย
เออแล้วมันก็จะเจอพี่ซีด
พี่ดี
ไม่ใช่พี่ซีดเจอพี่โบมาล็อกอ้าวอ้าวอ้าวไอ้พวกฟัง
เป็นอ่อนเลยเฮีย
อ้าวอ้าวอ้าว
กูต้องไปทางไหนเนี่ย
มีปัญญาอ่อนแค่นี้
โอ้ยกูเจ็บคอเลย
เดี๋ยวนะกูว่ามันทางที่เรามาว่ะใช่ไหมวะ
อ้าว
ใช่
มันใช่ไหม
ใช่
ใช่ ขับมงกดที่
เฮ้ยทางเดิมวะเพื่อนเรากลับดีกว่า
มาลืมคุยเลยวะ
ก็กูบอกอีกกูมาเช็คแป๊บเดียวมึงตาย เรามีตังร้อยหนึ่งก่อนนี่เดี๋ยวกูเด็กให้หมด เออก็หมายว่าเรามาถูกทางเลยดิ แต่เราไม่โง่ไอ้เหี้ย มุดมาทางไดโนเสาร์คอยาว
ทางไหน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทางนี้ทางนี้
อ๋ออ๋อ
พ่อพ่อมึงเนี่ยเอ้ยทางนี้ถูกแล้ว กูก็โง่อยู่ตั้งนะ
ก็ก็หมายว่าตอนแรกพวกกูมาถูกแล้วแต่พวกกูไม่ลังเล
เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้าบทที่หนึ่งจบ
ง่ายเลยอะ
อ้าว พ่อ
เย
ทั้งเกมกูเจอผีตัวขาวนั่นตัวเดียวเองอะ
้ หึ
ยี่ยีเก๋
ไอตัวดำด้วยดิ
ตัวดำเหรอ
ไอที่มันวิ่งไล่อ่ะ
เออ เออ
แล้วก็จบไปนะครับสำหรับเกม
เอาเอา
กูก็ไม่รู้อ่าไม่รู้ชื่อเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เกมเกมห่วย